สวัสดีค่ะทุกๆท่าน หลายๆคนก็อาจจะรู้จักผลไม้มงคลนะคะ ที่เรา นำมาไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าสารทจีน ก็มีหลายชนิดนะคะ ให้ความหมายมงคล แต่ก็มีผลไม้มงคลอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นผลไม้มงคล เพราะว่าก็มีความหมายที่ดี คือเราจะนำมาไหว้เจ้าหรือว่าไหว้พระโพธิสัตว์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งให้ความหมายมงคลดีมาก แต่ว่าห้ามหรือว่าจะไม่นำมาไหว้บรรพบุรุษ คือไม่นำมาไหว้คนตาย แล้วก็รวมถึงวิญญาณไร้ญาติอย่างเด็ดขาด สาลี่หรือว่าลูกแพรนะคะ คนจีนก็จะเรียกว่าซัวตังไลซึ่งหมายถึงโชคลาภมาถึง ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนนะคะ ก็จะไม่นำมาไหว้บรรพบุรุษเด็ดขาด อาจจะเป็นเพราะคำเรียกที่มีคำว่าไล ซึ่งหมายถึงว่ามาถึงคำว่าหมายถึงว่ามา มาถึงว่ามาอีก การไหว้บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วของลูกหลานกตัญญู แม้ว่าจะรักเคารพท่านมาตลอด แต่ก็ไม่อยากให้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นอีก โดยเฉพาะในวันมงคล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรุษจีน สารทจีน ในบางครอบครัวนะคะ ก็จะห้ามไม่ให้ไหว้บรรพบุรุษด้วยสาลี่ หรือว่าสัวตังไลเด็ดขาด อาจจะเป็นเพราะคำเรียกคำว่าไลนี่เอง ซึ่งหมายถึงว่ามา เราจะนิยมนำสาลี่ไปไหว้เจ้าหรือว่าพระโพธิสัตว์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน ความหมายของสาลี่ก็คือ โชคมาถึง ก็คือรวยๆเฮงๆ โชคลาภมาถึงแล้ว แต่ว่า เราก็ ก็ห้ามไหว้บรรพบุรุษนะคะ สำหรับชาวจีน คนรุ่นใหม่ที่อยู่ต่างประเทศ อเมริกาอังกฤษ หรือว่าออสเตรออสเตรเลีย หรือว่ามุมมุมไหนในโลกก็ตามแต่ที่ว่าเรียก สาลี่ว่าลูกแพร คือท่านจะไหว้หรือว่ารู้สึกอยากไหว้ด้วยลูกแพรก็ไม่มีข้อบังคับนะคะ มันเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็ความหมาย แล้วก็ชื่อเรียกในแต่ละประเทศ แต่การไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีนสารทจีนนี่ก็มีธรรมเนียมมีรากเหง้ามาจากประเทศจีนนะคะ คือภาษาจีนเขาเรียกยังไงก็คงจะต้องตามนั้น มันเป็นเรื่องของภาษา แล้วก็ความรู้สึก โลกเปลี่ยนหลายอย่างเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คือถ้ายึดมากเราก็จะเหนื่อย ปล่อยวางก็จะเบา แต่ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ดูเหมือนว่าก็จะอยู่ตลอดมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็ขอให้การไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ทำให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกปีนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khun Me Ong_ด้วยนะคะ ลืมบอกไปว่าที่บ้านก็จะไม่นำสาลี่ไปไหว้บรรพบุรุษหรือว่าคนตายเช่นกัน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ